โอเคนะครับ วันนี้ สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft Build สิบสาม เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง กันนะครับ โอเคกับอันอื่นสร้างเซิร์ฟเลยนะครับ ฮะ เลขสี่ นี่ เอาชีวิตรอดนะครับ โอเค คิมซีดมั่วๆ ตุ๊ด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 โอเค เอาชีวิตรอดกัน โอ้ ว้าว เกิดตรงนี้มีต้นไม้ให้ อุดมสมบูรณ์ซิ่งซิ่งดีจัง โอเคครับ ก่อนอื่นตัดไม้ก่อนเลยนะครับ สิ่งแรกที่คนเล่นไหมครับ ซึ่งทำอะไรไม่ได้ก่อนแรกก็คือตัดไม้นะครับ กับหาขนแกะนะฮะ เพื่อสร้างเตียงนอนกับสร้างบ้าน ที่อยู่อาศัยของเรานะครับ เอาแล้วก็เอาชีวิตรอดในคืนแรก อี พี นี้ก็ อาจจะ ยาวหน่อยนะครับ โอ้สร้างบ้านตรงไหนดีเจ้าเจ้า ตรงนี้การจุดเกิด ยิ่งไม่มีแกะอยู่ด้วยอ๋อ มีฟักทองอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เก็บเมล็ด ข้าวไว้นะครับ ไว้ทำ นา กิน ไว้ทำข้าวกินนะครับ ทรัพยากร เจ๋งมากขอบอก ถ้าใครอยากได้ซีนนี้ก็ตามที่ผมพิมพ์มาไว้เลยนะครับ ย้อนไปดูวิดีโอได้นะครับ ประมาณเยอะๆเลย ไทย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  ผมต้องทำนาทำนาข้าวเยอะนะครับ อ๋อ no รอให้มันตกเองดีกว่า ตีตีตี โอเคสิบห้าอันครับ โอเคไหมอันนึง สร้างบ้านใต้ดินดีกว่า คืนแรกนะครับสร้างบ้านใต้ดิน ไม่ต้องเอาแล้วบ้าน ใช่ไหมเจ้าหมู ยิงนะครับ มันใต้ดินก็ไม่ต้องหรูอะไรมากนะ นะครับ ก็อาจจะอยู่ตลอดเลยไม่ก็ ถ้ามีอะไรมีฐานะอะไรดีๆกว่านี้ก็ จะสร้างบ้านไม้นะครับเดี๋ยวเราต้นไม้โต เฮ้ย อืมสร้างเยอะๆเราไม่เบื่อนะครับขุดๆไปเลย เอา ไม่ได้เดี๋ยวค่อยขุดหินลงไปกัน โอเคได้ละ ชื่อคือ ถ้าแบบนี้มันก็เอ้าลงได้ ยังเหมือนเดิม เฮ้ย อ๋อนี่ไงครับ เจอสตริงแล้ว เซปติ้ง ไม่ใช่สตริงเรียกผิด โอเคกี่นาทีละ สี่นาทีนะครับเราจะอัดสักประมาณสิบนาทีนะครับ เราต้องรีบแล้วแหละงานนี้ ดูจากตรงนี้เราไม่มีแกะ คืนแรกไหมเนี่ย โอ้โห พระเจ้า ไปขุดหัวฟักทองมาดีกว่า มาปลูกนะหัวฟักทอง เผื่อมีไอรอนอะไรอย่างนี้ก็ จะได้มาครับ เป็นครับจะได้ดูแลบ้านเรา อือหืออือแกะ ไม่มี ฉันจะอยู่ยังไง เซปติ้ง อย่างแรกทำอะไรก่อนดี ขุดดิน ขุดหินนะครับอย่างแรก คลิปนี้อาจจะไม่ถึงเอาชีวิตรอดในคืนแรกก็ได้นะครับ เพราะอยู่ที่เมมไฟล์ผมด้วยนะครับถ้า มันอัดเสร็จก็ประมาณนี้แหละครับ อัดเสร็จได้เท่าไหนได้เท่านั้นครับ ประมาณสิบสี่สิบสองนาทีอะ แต่ว่าอย่าเกินนะสิบห้านาทีนะครับจะยาวเกิน ฮะ ไม่แก่ เป็นไปได้ ทำไมถึงไม่มีแกะเลยวะ เซ็งว่ะ ถ้าว่างๆก็อาจ จะเอาเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ แก้เหงาอะไรอย่างนี้ นะครับ โอเค โอเค ไม่มีแกะ แกะ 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 อ๋อ ไม่มีจริงๆด้วย งั้นเรากลับเถอะเดี๋ยวหลง อย่ามาไกลเกินครับ ผมยิ่งลืมบ้านตัวเองอยู่ บ้านทำไมครับนะครับ โอเค โอเค ตัดไม้เร็วๆสิ เฮ้ย บ่อน้ำอยู่นี้ นี่ครับ ไล่หาเมล็ดอย่างนี้เลย เอ้ย งุนงิดเว้ย ไม่มีแกะ นี่ นี่ ไม่มีแกะตีหมู มีวัวอยู่ โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเค ยี่สิบสองอันเยอะพอสมควร ครับ โอเคครับ สติ๊กเลย ที่ขูดครับ ไม้ เยอะไปหรือเปล่า โอเค เก็บของก่อนครับ จะได้เลือกว่าเอาอันไหนออกมาใช้ นะครับ เผา เผาไม้เลย ฉันจะเอาถ่าน เร็วๆแซ่ กี่นาทีแล้ว เก้านาทีนะครับ อาจจะไม่เอาชีวิตรอดในคืนแรกก็ได้นะเนี่ย อาจจะตายก่อนก็เป็นไปได้นะครับ แกะ แกะจะแกะจะแกะ อุ้ยอุ้ยมันเกิด มันเกิด มันเกิด ทำไงดี จะแกะ ไม่มีไอรอน ตายแล้ว เออ ถ้ามีไอรอนมันจะ ประหยัดขนกว่านี้นะครับ ประหยัดขนแกะ แกะจะได้ไม่ตาย แค่ตัดขนมันเฉยๆ ฮะ โอ้โห รวดเร็วมาก ใจ เอ๊ะ หน้าบ้านอีกเดี๋ยวลง ตรงนี้อีกหลังบ้าน รอบรอบ เฮ้ยสองตัวปะเอาสอง ถ้าครบสามนี่ผมฆ่าเลยอะ ไม่รู้แล้วอะ ได้เมล็ดเพิ่มนะครับ เลย เยี่ยมนะครับ เฮ้ย ตกใจหมด เฮ้ย ผมว่ายังไงมันก็ต้องเกิดเองนะ สามตัว สามตัวตำ แบะ มาตำอะไรตอนนี้เนี่ย อืม แจ็คพอตแตก อย่าเพิ่งกินหญ้าเพราะแกก็ต้องตาย อยู่ดีแหละ ฮึไม่รอดคืนแรกไปหรอก สามตัว คนเฒ่าคนเฒ่าอยู่ไหนจ๊ะ ต้องเอาชีวิตรอดในคืนแรกให้ได้ครับ อย่าตายอย่าตาย โอเคเฮ้ยนี่ผมเปิดนั่นไงว่าแล้ว ปิดมันอยู่ เมื่อกี้ตัวสีขาวอ่ะอยู่แถวเนี้ย เอ้าอ๋ออยู่นี่ นี่นะ โอ้โหโอ้โห นั่นอือหือ จะโหดไปไหนอะพี่ เข้าบ้านก่อนละ ไม่ขึ้นแล้ว เก็บ จะคืบเย่เย่ ได้เตียงนอนมาแล้วหลับให้สบาย ให้ร่างกายเรา มีประสิทธิภาพในการทำงานในวัน รุ่งเช้านะครับวันนี้ก็ได้เป็นอีกวันหนึ่งแล้วครับที่ไม่ได้อุ๊ย โอเคครับสำหรับวันนี้ผ่านคืนแรกไปด้วยดีนะครับ โอเคมาแรกๆก็อาจจะลายๆหน่อย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับถ้าชอบกดไลค์ ถ้าไม่ชอบกด subscribe นะครับ โอเคครับไม่หายครับบาย